ก็ สวัสดีครับผม สวัสดีตาตาชื่ออะไรครับ
ครับ ผมสมศักดิ์ครับ
พี่สมศักดิ์เนาะนะครับก็
มีอาชีพทำนา
ทำนาที่นี่เนาะนานี้นาชื่ออะไรเอ่ย
ครับ เจ้าของนาเขาเป็นครูที่เกษียณมาแล้วนะ
เหรอฮะ
ทีนี้เขาก็ เป็นที่รกร้างเขาก็เลยให้มาทำนาเพื่อจะ
ใช่
ได้ดูสะอาดตาขึ้น
อืม มีแรงบันดาลใจอะไรบ้างครับ จาก
ก็ แรงบันดาลใจก็อาชีพเก่าผมมันทำนาไง
ใจที่อยากทำ ครับ
เป็นที่ทำนาแล้วพอมาได้แปลงนี้ก็เลยก็มันทำนาในเมืองกรุงมันก็จะแปลกขึ้นเนี่ย
แปลกไหม
เป็นสิ่งที่ท้าทายไง
อืมนะครับก็ เป็นสิ่งที่ไทยก็อย่างน้อยอ่ะเล่าเรื่องปีที่แล้วเดือนที่ผ่านมาก่อนได้เข้าเท่าไหร่ครับจาก
ปีที่แล้วมันก็ผลผลิตก็พอได้นะไร่ละประมาณ1 ตันนะ
หนึ่งตัน
ไร่หนึ่ง แต่ราคาก็เขาก็ดีขึ้นจริงงวดที่แล้ว เป็นเพราะว่าเขาได้ข่าวว่าทางเวียดนามทางไหนเขาไม่ส่งข้าวทางอินเดียนะ เขา
อืม
<coughs> ไม่ส่งข้าวมาก็เลยว่าโอกาสของชาวนาแต่ว่าปุ๋ยขยามยังแพงอยู่ตอนนี้
อืม นะครับ
ถ้าหากว่าทำนาในเมืองกรุงอย่างเงี้ย มันค่าใช้จ่ายอะไรมันเยอะ
เยอะใช่ไหม
ถ้าหากว่า
ก็
เราไม่ขยันจริงหรือว่าผลผลิตได้น้อยจริงเนี่ยมันจะไม่ค่อย ได้ทุน
อืม
ได้กำไร ได้มันได้น้อย
นะครับก็ขออนุญาตถามเรื่อง process กระบวนการทำนาก่อนนะฮะก็ ลองเล่าเรื่อง process กระบวนการทำนาก่อนว่า process แรกหนึ่งสองสามสัก สั้นๆก็ได้ครับผมชวนฟังหนะฮะ
การทำนา ขั้นแรกก็ต้องเตรียมดินก่อน
จากจาก จาก30ไร่ครับ
ถึง30 ไร่ต้องเตรียมพื้นที่เตรียมดินเนี่ย ต้องรถมาปั่นต้องจ้างเขาทุกอย่าง
อืม
รถปั่นรถใหญ่ๆเลยรถตีดินเนี่ย
ครับ
จ้างเขามา ปั่นให้มันเหลวอ่ะ
ปั่นดินเนาะ
ปั่นดินให้มันเหลว จากนั้นเราก็เตรียมพื้นที่แล้วก็เอารถไถเรามาย่ำให้มันเป็นโคลนเป็นเลนเพื่อจะให้หว่านข้าวได้ข้าวมันได้เกาะ
ครับ อืมแล้วก็นานี้กี่ไร่ครับผม
นานี้30 ไร่นะ
ค่าเช่าต่อปี
ค่าเช่าต่อปีก็ประมาณ800 บาทต่อปี
800 บาทต่อปีต่อ
ต่อไร่
ต่อไร่
ต่อไร่ต่อปี
แปลว่า30ไร่ก็800ก็คูณไป
ครับ
อ๋อโอเคโอเคผมมีความเข้าใจว่า ผมมีความเข้าใจว่า30ไร่คูณ800อย่างนั้นอย่างนั้นเจ้าที่ก็เจ้าของที่ก็รวย <laughs> ขาดทุนนะครับอันนี้ถามต่อไปครับก็คืออยากจะถามว่า
ได้
process กระบวนการต่อไปจากนี้คือทำอะไรอะไรเอ่ยต่อเอ่ย
ก็จะ ก็เตรียมพื้นที่จะหว่านเร็วเร็วเนี้ยก็จะหว่านข้าวแล้ว
หว่านข้าว
ที่เห็นน้ำขาวๆนี่ก็จะหว่านข้าวเร็วเนี้ย
นะครับ
จากหว่านข้าวแล้วก็ เราต้องฉีดยาคุมค่า คุมหญ้าไม่ให้ขึ้น
อืม
ขั้นตอนมันหลายอย่างพอ ฉีดยาไปแล้ว <coughs> อีกสัก8 วัน 9 วันต้องฉีดยาฆ่าหญ้าอีก
ยาฆ่าหญ้านะครับเพื่อเป็นวัชพืชอะเนาะ
ข้าววัชพืชแต่ไม่ให้ขึ้นมาจากข้าว
อืม
มาแย่งข้าว
แย่งข้าว
จากนั้นประมาณวันที่จากนั้น120 วัน
ครับ
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยต่อปุ๋ยนี่ค่าปุ๋ยเยอะไหมฮะ
ค่าปุ๋ยก็ตอนนี้มันตันหนึ่งประมาณ 2,000 20,000
อืม20,000ต่อตัน
ต่อตัน ลูกละ1,000 กว่าบาทอะ
ปุ๋ยแล้วพอจะบอกได้ไหมว่ายี่ห้ออะไรเอ่ยที่ใช้อยู่
มันย่อมทั่วไปมันเหมือนกันอะส่วนมากเขาใช้สูตร 16-20-0
16 20 0 นะครับก็แนะนำนะครับ16
นะครับ
20 0ก็ผมจากที่บ้านที่ผมเคยใช้นะดาว หัวอัวคันไถ
ประมาณนั้น
ใช้แบรนด์นี้อยู่ฮะแต่ไม่รู้ว่า <chuckles> แบรนด์อาจจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลตามนั้น
มันก็คล้ายกันหัวคันไถบ้างมีไอ้บอกยี่ห้ออะไรอะไรพวกช่อฟ้าอะไรพวกนี้ก็คล้ายๆกันอะ
ช่อฟ้าใช่ไหมครับ
ก็ 16-20-0 เหมือนกัน
จากสิ่งที่ใส่ปุ๋ยไปแล้ววัตถุดิบก็คือจากปีก่อนเดือนก่อนได้ผลผลิตดีไหม
คนที่แล้วมันก็ได้ดีนะ
จากปุ๋ยใช่ไหม
จะไม่จากปุ๋ยจากปุ๋ยด้วยจากที่เราดูแลด้วย
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็จากพันธุ์ข้าวด้วยมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง
พันธุ์ข้าวใช้พันธุ์อะไรครับพี่ฮะ
อันนี้เป็น
ข้าวไทย
พันธุ์ เขาเรียกเบอร์20
ข้าวหอมมะลิ
ไม่ใช่เป็นข้าวที่ทำแป้งอ่ะข้าวเจ้าเป็นข้าวเจ้า
อ๋อใช้ข้าวเจ้า
แต่ข้าวนี้เขาสามารถเขาจะเป็นพันธุ์ทางเวียดนามมา
อ๋อระบุจากเวียดนามมาใช่ไหมครับอืม
หรือว่ากรมการข้าวเขาไม่แนะนำให้ทำไง
แนะนำเอาก็คือ <chuckles>
เอาเขาสมมติว่าเขาจะเอาข้าวกอขอข้าวอะไรพวกนี้มาให้ทำ
อืมผมนึกว่านาที่เนี่ยปลูกข้าวหอมมะลิ
ไม่ใช่หอมมะลิเป็นข้าวเจ้าข้าวทำแป้ง
ข้าวทำแป้งแล้วก็วัตถุดิบที่ได้ก็ส่งโรงแป้ง
มีพ่อค้าเขามาซื้อแล้วเหมือนกับเราต้องผูกขาดกับพ่อค้าเขาไว้อ่ะ
อ๋อเป็นว่าล็อกกับ dealer ไว้เลยว่า จะต้องขายวัตถุดิบให้เขาทันทีเมื่อผลผลิตออก
เพราะว่า ค่าขนส่งค่าอะไรมันไกลไง
ครับ
เราไม่มีรถใหญ่รถ60 ล้ออะไรมาทุกอ่ะ
ครับอืม
และการเก็บเกี่ยวนี่เราก็ต้องจ้างเขาจ้างรถเกี่ยวมาอีกทีหนึ่งไร่ประมาณ300
อืม
กว่าบาท
ไร่ละ300 ก็สาม
น้ำมัน เชื้อเพลิงของเราอีก
น้ำมันเชื้อเพลิงของเราอีก ก็สรุปแล้วก็พอได้อยู่นะ
ก็พอได้อยู่
พอได้ทำได้แต่ว่าอย่างน้อยก็ใช้คนน้อยที่สุดก็เน้นกันเพื่อใช้เครื่องจักรละ ก็อย่างน้อยก็เป็นการเน้นการใช้เครื่องจักรโดยเป็นหลักนะครับก็
ครับ
จากนาที่บ้านผมกับ จากชนบทที่ผมอยู่น่านนะครับก็จากสิ่งที่ผมอยู่กับที่เนี่ยผมเห็นความแตกต่างหลายๆอย่างแต่ว่ามันก็มีความจริตของวัฒนธรรม ของภาคกลางภาคเหนือการทำนามันก็มีความแตกต่างกันจากวันนี้ก็ได้ความรู้จาก พี่ชื่อ
สมศักดิ์
พี่สมศักดิ์นะครับก็ค่อนข้างที่จะได้ความรู้ค่อนข้างที่จะ ได้ชวนคุยดีกว่า4-5 นาทีก็คือพยายามทำคอนเทนต์เผื่อว่าได้ เผื่อคนเมืองกรุงมีความสนใจอยากจะทำอาชีพแบบนี้ก็คือเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่ดีมากนะครับอาชีพอิสระของเองเลย
มันเป็นอิสระไง
นะครับไม่ได้ผูกติดกับใครไม่ต้องยึดติดกับใคร
ครับ
เรามีพื้นที่แล้วก็เช่านะครับส่วนที่หลายๆที่เป็นที่สมัยมาเก่าเนาะ
เป็นที่ทำนาเก่าแล้วเขาก็ รกร้างมานานไง นี่ผมก็มาบุกเบิกทำ
บุกเบิกทำนะครับก็ บุกเบิกทำก็ผมเห็นครั้งก่อนผมไม่ได้ชวนคุยพี่สมศักดิ์รอบนี้ผมมาก็เลย
อืม
มีความคิดเองเลยว่าชวนคุยสักหน่อยดีกว่าเผื่อว่า
<chuckles>
เป็นความรู้ให้กับวิทยาทานให้กับเด็กๆหรือคนเมืองกรุงที่เขาไม่เคยเห็นการทำนาอย่างน้อยนะครับวัฒนธรรมแถวเนี้ยย่านนี้ไม่มีละ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
เป็นนาในเมืองกรุง
นาในเมืองกรุงนะครับก็อย่างน้อยก็ได้มาชวนคุย4-5
อืม
นาทีก็ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆในวันนี้ได้กับข้าวไปทานแล้วเนาะนะครับก็ขอบคุณพี่สมศักดิ์อีกวันนึงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้กับข้าวมา <chuckles>
<laughs> อ่ะ เฮา ลุกดิกลุกดิกลุกดิกอีก หันกล้องอีกธรรมดาเจ้า หมาเจ้าเป็นคนที่ เห่ามากนะครับไปโอเค ตามไปกลับบ้านได้แล้ว ชอบเล่นแถวนี้ชอบเล่นทุ่งเล่นนานะตัวนี้นะครับ ก็ ขอบคุณลุงสมศักดิ์นะครับแกเดินไปแล้วนะครับก็ นะครับก็ซื้อกับข้าว ก็อย่างน้อยวันนี้เองก็ได้มา ชวนคุยแล้วกันนะครับชวนคุยเรื่องการทำนานะครับก็เป็นความรู้ไม่เป็นนาเมืองกรุงครับผมแถวปากเกร็ดนะครับก็อีกสักพักหนึ่งจะเป็นทุ่ง นาที่นี่30 ไร่นะครับ30 ไร่ก็ค่อนข้างที่จะได้ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็ เป็นการชวนคุยยามเย็นเนาะนะครับก็ สถานที่ก็ค่อนข้างร่มรื่นนะครับ สบายตานะครับก็ เหมาะยิ่งนักกับการมาพักผ่อนหย่อนใจตอนเย็นนะครับก็ คลิปนี้ก็คงน่าจะเป็น แรงบันดาลใจสำหรับ คนรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าหรือวัย กลางๆคนหรือวัยที่เกษียณไปแล้วก็อยากที่จะ คิดจะหวนคิดอยากจะลองทำดูก็ได้นะครับก็ไม่ว่านะครับก็อย่างน้อยก็มี process หลาย process ที่น่าจะ ให้เขาคิดเขาเห็นอยู่ นะครับไปเล่านะครับก็เจ้าหมาน้อยมันชอบแงบนะครับก็ อย่างน้อยก็วันนี้เองก็ผมก็จะเป็นหน้าที่ชวนคุยเรื่องของการทำนาก็ ไม่มากไม่น้อยนะครับนาในชนบทนาในกลางกรุง ก็มีไม่เยอะละนะครับก็ขอบคุณทุ่งเมืองทองธานีที่ให้ สถานที่นะครับ ในการถ่ายทำเรื่อง วันนี้ก็เป็นเรียลลิตี้สกู๊ปสัก10 นาทีเล่นๆนะครับ ก็ชวนคุยนะครับ เป็นวิทยาทานก็ให้ฟังนำไปปฏิบัติก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ลองดูนะครับผมนะครับ ไม่ผิดไม่ถูกนะครับผมชอบก็ กดติดตามช่องให้หน่อยนะครับผมสุขนิยม สวัสดีครับ สวัสดีครับ